สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันชื่อนางสาวพรวณีวันทองนะคะ วันนี้จะมารีวิวการใช้ Thai Mooc บนโทรศัพท์มือถือค่ะ ขั้นตอนแรกเราเข้ามาที่หน้า Google นะคะ แล้วก็กดค้นหาที่ช่องค้นหาพิมพ์ไปว่า Thai Mooc T H A I M O O C ตามด้วย L M S นะคะ แล้วก็กดค้นหา อ่าแล้วก็จะขึ้นมาให้เราเลือกที่ Thai Mooc แอล เอ็ม เอส ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่า Thai Mooc นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับ ศึกษาหาความรู้ หรือว่าเรียนรู้นอกห้องเรียนได้นะคะ ซึ่ง แพลตฟอร์มนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษานักเรียนหรือว่าประชาชนทุกคนเลยนะคะ ที่สนใจที่จะเรียนรู้หรือว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้ได้ค่ะ การลงทะเบียนทำยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ ให้เราเลื่อนขึ้น หาคำว่าเข้าใช้งานระบบ แล้วก็กดไปหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ การเข้าใช้งานระบบเนี่ยจะมีหลายวิธีนะคะ เช่น การเข้าใช้งานด้วยบัญชี Thai Mooc การเข้าใช้ด้วยบัญชีหน่วยงาน หรือว่าการเข้าใช้ด้วยบัญชี ไลน์ Facebook Google Microsoft อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูที่ การเข้าใช้ด้วยบัญชี Thai Mooc สำหรับใครเนี่ยที่เคยลงชื่อเข้าใช้ไปแล้ว หรือว่าเคยลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลย แต่ใครที่เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกนะคะ ต้องทำการสมัครสมาชิกก่อน ก็คือกดมาที่ตรงนี้ อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าสมัครสมาชิก ก็จะมีให้เรากรอกชื่อกรอกรหัส กรอกอีเมล ชื่อ นามสกุล เพศ วันเดือนปีเกิด ระดับการศึกษา หน่วยงาน ประเทศ จังหวัด ข้อมูลเหล่านี้เนี่ย เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วให้เรากดสมัครสมาชิก แล้วทาง Thai Mooc เขาจะส่งอีเมลไปให้เรา เราต้องไปที่อีเมลของเราเพื่อยืนยันการสมัครสมาชิก จากนั้นเราถึงจะสามารถเข้าใช้งานได้ค่ะ ซึ่งการสมัครสมาชิกเนี่ยฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์ ส่วนตัวผู้รีวิวเองเนี่ยเคยสมัครสมาชิกไปแล้วก็ขออนุญาตเข้าใช้เลยนะคะ อ่า ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ หน้าแรกที่ขึ้นมาบนโทรศัพท์นะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรของฉัน ก็คือหลักสูตรที่เราเคยลงทะเบียนที่จะเรียนหรือว่าเริ่มสตาร์ทคอร์สไว้นะคะ เราจะไปหาหลักสูตรอื่นๆ หรือว่าวิชาอื่นๆได้ยังไง ก็ให้กดที่ สี่เหลี่ยมสามแถบตรงนี้ เลือกคำว่า Discover New นะคะ อ่า หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่มันโชว์หลักสูตรต่างๆ วิชาต่างๆนะคะ ให้เราเลือกที่จะเรียนหรือว่าเลือกที่จะ start course ได้เลย สมมุติว่าเราต้องการที่จะค้นหาเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยหรือว่าการทำอาหารอะไรต่างๆ เราไม่อยากเลื่อนเรากดค้นหาตรงนี้เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะนี่อาหาร แล้วก็กดค้นหาไปที่เกี่ยวกับอาหาร มันก็จะมีบอกมาว่ามีอยู่ สามสิบหก คอร์ส มีอะไรบ้าง แล้วก็สามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะ เราก็หาสิ่งที่เราสนใจนะคะ อ่าเราสนใจอันนี้ อาหารนานาชาติ รู้สึกว่ามันสะดุดตา แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำ แล้วก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง อ่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ เขาก็จะอธิบายไปว่าเป็นยังไง รายวิชานี้เรียนรู้ยังไง มีวัตถุประสงค์อะไร คุณสมบัติผู้เรียนต้องเป็นยังไง มีเกณฑ์ยังไง เขาก็จะบอก แบบนี้ อ่า เมื่อเราเจอวิชาที่ชอบแล้ว ให้เราเลือก enroll อย่างนี้ อืมแล้วมันก็จะขึ้นมาที่หน้าหลักสูตรของฉัน เห็นไหมคะ อาหารนานาชาติ เราจะเรียนแล้วก็กดเข้าไปที่ดูหลักสูตร แล้วก็เลือก start course ปุ๊บ อ่า มันก็จะเป็นวิดีโอให้เราดู แล้วก็จะมีการทำข้อสอบไปนะคะ ตามเงื่อนไขแต่ละหลักสูตรที่เขากำหนดขึ้นมาค่ะ แล้วก็การเรียนแต่ละครั้งนะคะ มันจะมีกราฟให้เราดู ซึ่งมันอยู่ตรงที่ความคืบหน้าตรงนี้ แถบตรงนี้ กดมาหนึ่งครั้ง อ่ะ เขาก็จะขึ้นกราฟให้เราดู อันนี้ยังขึ้นเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเรายังไม่เริ่มเรียน สำหรับวิชาที่เริ่มเรียนแล้วจะเป็นยังไง เรามาดูกันค่ะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ กดไปที่ แดชบอร์ด อ่า เนี่ย วิชานี้ผู้รีวิวเคยเรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็กดมาที่ความคืบหน้า อ่า วิชาที่เราเคยเรียนนะคะ ก็จะขึ้นกราฟแบบนี้ ก็จะเห็นว่าเราเรียนเป็นยังไง Pre-test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นยังไง ก่อนเรียนหลังเรียนเป็นยังไง ผลรวมทั้งหมดเป็นยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราจะออกจากระบบทำยังไง ที่เดิมค่ะ สี่เหลี่ยมแถบสามแถบตรงนี้ แล้วก็กดออกจากระบบ เรียบร้อย มันก็จะกลับมาที่หน้าแพลตฟอร์มเมื่อกี้ที่เราเข้ามา ถ้าเราอยากเข้าใช้แล้วก็เข้าสู่ระบบแบบเมื่อกี้เหมือนเดิมค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ